สวัสดีค่ะ เรามาดูนะคะ ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาเด็กปฐมวัยตามมาตรฐานชาตินะคะ ตัวนี้การใช้งานเบื้องต้นเพื่อนๆจำปุ่มบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ รูปเหมือนบ้าน อันนี้เป็นข้อมูลคุณครู อันนี้ข้อมูลเด็ก แล้ววงที่4เนี่ย เป็นช่วงที่เราต้องกรอกให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคือเดือนนี้แล้วนะคะ เราดูอันแรกก่อนนะคะ อันแรกเนี่ย เราไม่รู้จะเพิ่มข้อมูลตรงไหนใช่ไหมคะ ของเพื่อนๆเปิดมาใหม่คงไม่มีรูปไม่มีข้อมูลแบบนี้นะ ตรงนี้ค่ะ รูปดินสอสีส้มเห็นไหมคะ คลิกตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ พอเราคลิกเข้ามาในนี้รอแป๊บหนึ่งเห็นไหมคะ คุณครูสามารถโหลดรูปโปรไฟล์ที่จะตั้งไว้จากตรงนี้ได้นะคะ โหลดมาว่าถ้าเช่นคลิกว่าเลือกนะคะ เราก็ไปหารูปในคอมของเรามาสักหนึ่งรูปแล้วเราก็กด Open นะคะรูปก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเติมข้อมูลค่ะ เปิดศูนย์เด็กเล็กตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เริ่มจัดตั้งปีไหน หรือว่ายุบรวมมาเป็นศูนย์เดียวกันเนี่ยวันไหนนะคะ ที่เหลือก็ข้อมูลย่อยๆส่วนตัว รับเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เช่นของครูหมีรับอายุ2ปีนะคะ แป๊บหนึ่ง เด็กดูแลเด็กตั้งแต่ระดับช่วงอายุ ก็คือ2ปีนะคะ ไม่สามารถเลื่อนช่วงอายุมากกว่า0ได้ โอ้โห ถ้างั้นก็อยู่ตรงนั้นเลยจ้า เลข0จ้า 0หนองแรดนะคะ เรารับถึงแค่2ปีนะคะ จากนั้นก็เติมข้อมูลส่วนอื่นๆ ลงไปที่เป็นดอกจันนี่ข้ามไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วจำนวนเด็กเฉลี่ยต่อปี หลายคนไม่รู้จะใส่เท่าไหร่ ใส่จำนวนเด็กของปีนี้ลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าต้องการหาเฉลี่ยจริงๆ หลักการเอาปีนี้แล้วก็เอาย้อนไปอีก2ปีที่แล้ว รวมกัน3ปีได้เท่าไหร่หาร3นะคะจำนวนเด็กออกระหว่างเรียนไม่มีเราก็ใส่0นะคะจำนวนเด็กที่ออกต่อปี ปีนี้จบกี่คนก็ใส่ลงไปนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งกับมัน แถวๆนี้นะ แถวๆนี้นะ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเองอัตโนมัติหลังจากที่คุณครูเพิ่มเด็กแล้วนะคะ ข้างล่างนี้สำคัญค่ะ งบของหน่วยงานเอาเป็นว่านมอาหารกลางวันรายหัว แล้วก็อีก4รายการได้รับจากกรมรวมทั้งหมดกี่บาทนะคะ จากกรมเนี่ยใส่ในช่องที่2นะคะ ทั้งหมดกี่บาทนะคะ ข้างบนนี้คือจากอบต.เทศบาลได้งบอะไรบ้าง อาทิเช่น สปสช.นะคะ อันนี้ผู้ปกครองมีงบอะไรบ้าง อย่างของครูหมีมีเงินประกันอุบัติเหตุ แล้วก็เงินของใช้เด็ก แต่ถ้าของใครที่ไม่มีก็เป็น0นะคะ แล้วอื่นๆมีอะไรอีกไหมนะคะ อย่างของครูหมีเนี่ย อื่นๆครูหมีใส่สปสช.นะคะ 25,000 ส่วนจากหน่วยงานต้นสังกัดครูหมีมีงบอื่นๆที่เป็นประเภทก่อสร้างนะคะ ครุภัณฑ์นะคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แอร์สนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ปีที่ผ่านมารายได้เราพอไหม พอของคุณหมีพอนะ ของทุกท่านพอไหม ในช่วง1ปีที่ผ่านมาท่านมีการทำประกันภายในไหม มีนะคะ ข้อมูลส่วนที่1กรอกประมาณแค่นี้ค่ะ หัวหน้าศูนย์เด็กเล็กนะคะ หัวหน้าศูนย์เด็กเล็กด้วย อย่าลืมกรอกนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ข้อมูลจะไปปรากฏในส่วนนี้เราไม่ได้กรอกหน้านี้นะ หัวหน้าศูนย์เนี่ยเรากรอกตอนข้อมูลครูค่ะ มันจะมาปรากฏตรงนี้นะคะ จากนั้นสีเขียวๆนี่คือบันทึก ถ้าเราไม่เอาเมาส์ไปจ่อมันไม่เห็นนะเอาเมาส์ไปจ่อคือบันทึก แต่ถ้าใครกรอกหมดแล้วลืมบันทึก แต่กรอกแล้วไปกดสีแดงย้อนกลับข้อมูลท่านหายหมดเลยนะ ดังนั้นอย่าลืมบันทึกนะคะ โอเค คลิปแรกเอาแค่นี้ก่อนนะ